เตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวแล้วก็
จะให้เสียเปล่าล่ะ
ไม่ขายแล้วมั้งประดับประดาไป
เขียนเลขให้ด้วย
เอิญ ให้โชคให้ลาบนะวันนี้ ให้ปังปังเลยจะได้ซื้ออาหารมาให้โทกิน
นี่แสดงว่าโต๊ะโคน
ฮะ
มีอะไรจริงโทน งอนงอน
อ่า เขียนให้หน่อยนะ
ไอ้ได้ไง ถูห่างได้แล้วโทน
ห่างให้โชคให้ลาบก่อนเดี๋ยวให้พาเดี๋ยวให้ไปหาสาว
ถูห่างเลย
เออเดี๋ยวให้ไปหาสาวนะจ๊ะ แฟนรออยู่นะให้ไวอยู่นะ ช้าช้าไปหาแฟนช้านะจ๊ะ
เขียนให้เลย เลยแข่ง
นี่เขาโทน
อันนั้นแม่น้ำ
ไอ้เททำงานก่อน อ่าดูดูเขาทำอ้าวเอาไงล่ะเอาไง
โทนครับ
ตัวนี้สุดเลยนะ
โทนเอาอึ๊บ
แต่ตัวไหน
ห่างนะใช้
มันกระจาย
เยี่ยมมาก
เอาเอาปัดเอามาเลย อันเดียว
โทนแม่
หรือสองอันก็ได้
พาไปเที่ยวไปหา
ไม่รวยก็พูดนะนะ
รู้เปล่าหนูก็ได้บุญนะลูก
โอ้โหเอาตัวกระเด็นนั่นเลยนะ
รู้เปล่าหนู
เอาพูดเลย
โทนหนูก็ได้บุญ
เอาอีกป่ะเนี่ยตัวไหม
หนูเป็นสะพานบุญให้หน่อยลูก โทนครับ
เป็นสะพานบุญสร้างโบสถ์ให้หน่อยนะจ๊ะสร้างโบสถ์เยอะอาหารก็จะมาเยอะ
ใครไม่สร้างเดี๋ยวโทนสร้างเองโบสถ์นะโทนไปนอนคุมมาสองรอบแล้ว
อ่าทูน่าก็จะมา นะจ๊ะ และสาวๆก็จะตามมา
รอแล้วก็มีสาวๆมา
อ่ามาออกวันศุกร์ ศุกร์หรือเปล่า เร็วขอตัวเดียว
อีกตัวเดียวแล้วไปเลยปู๊ดพระเพิร์โทรมาก็ไม่ต้องไป โทรให้ไปรับไปโทนเราก็ไม่ต้องไป เดี๋ยวเราเป็นคำพูดไม่ขาดถึงบท
ขอตัวนึงลูก แล้ว
เคลียร์เลยลูก
แล้วคนก็จะมาสร้างโบสถ์แล้วขออีกตัวหนึ่งลูก
เอาปังปังเลยอันนี้ปังปังเลย
โทนครับ
เออ
โทนขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งนะครับ เอาได้มีตังค์ เออเอิบเอิบขออีกตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ขอตัวเดียวพอขอตัวเดียวขออีกตัวเดียว
บึ๊ด
แหมพอห่างแต่ก็เลี้ยงได้ เออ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 
มันอาจจะเป็นตัวที่ไม่ใช่อ่ะ เลือกเลือกก่อนเลือกก่อนใช้หางเลือกก่อน
เอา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 
อ่าชี้ก่อนลูกชี้ก่อน
เออขออีกตัวหนึ่งนะครับ
อืม
นะคะนะครับ
อืม
ขอตังค์หน่อยนะครับสร้างโบสถ์หน่อยนะคร
อืมั
บ
ลงเป๊กเลย เอาเป๊กเลยเออบึ้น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 
ปึ๊บ เอาเลยโทน
นู่นเดี๋ยวก็เครื่องเร่งนู่นเอาสิ
ลุยลูกลุย
เอา
ขอหน่อยค่ะ
เอาเอาเอา
ลุยเลยโทน
ขออีกหนึ่งตัวนะครับต้นโทน
เด็กหางหน่อย
เอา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 
ครับ ขออีกหนึ่งตัว
เอาเอ
เด็กหางหน่อย
เอาแล้ว
า
ขอบคุณนะครับ
ไปเลยค่ะ
ให้เป้งเลยนะ
อันนี้คือเลขเสียงทายของเจ้าโทนนะคะแมว ของแม่ตะเคียนนะคะวัดใหม่โคกมรุม
วันใหม่ก็มาลง
ของงวดวันที่สิบหกนี้นะคะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรนะคะ
แทนแทน
เลขที่หนึ่งนะคะ เลขสาม
แทนแทนแท น
เลขเจ็ด
เลขสวยเลย
อ่างวดนี้มีเจ็ดนะคะ
อ่าโอเค
เลขสอง
สองสอง
อ่าเลขเสียงทายเจ้าโทนมาแล้วนะคะ สามเจ็ดสองนะคะงวดวันที่สิบหกนี้นะคะ ที่มีสองว่ะ
เออ
เนี่ยกล่องเนี่ย
สองก็มี
แอนอีกห้างอีกห้าง